ครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง juniorju นะครับผม วันนี้เราจะมา ต่อสู้โกเลมเล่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 ม และจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม ตาที่หนึ่ง เริ่มได้ โกเลมสามตัว ง่ายๆ เริ่มจาก เปิดศึกกันเลยมา ฮึบฮึบ เออเรากินแอปเปิลทองเลยกินแอปเปิลทอง ผมแบบง่ายๆอยู่แล้วอะครับ ตาเนี่ย เออคือมันง่ายๆอะนะ เฮ้ยจะ เปิดศึกแล้วเปิดศึกแล้วเปิดศึกมาเลยมาเลยอย่ามาแค่ไหนก็มาเลย ง่ายๆอืมขับแล้วตัวหนึ่ง ตีตัวนี้แล้วไปตีตัวนี้ต่อ โอ้โหเฮ้ยโดนลุม สองสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่ง แย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยเรามี buff เรามี buff อยู่สี่ buff ตอนนี้คือผมต้องกินแอปเปิลทองฮะ โอเคเลือดเลือดเพิ่มแล้วเลือดเพิ่มแล้ว เลือด เลือดนักสู้ไม่ได้มีไว้ฆ่าแกงไม่ได้มีไว้ซื้อแกงผมจะไม่ขายแกงให้พวกโกเลมดูเย้ อุ้ยชนะได้แล้ว โอเค ยกที่สอง ตาที่สองเริ่มได้ ตัวกับผมอย่างนั้นหรือ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก รัวเลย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 อย่าอย่าอย่าอู้อู้ my god อู้ my god โอ้ รัวเลยนัวนัวผมบอกเลยครับผมนัวอุ้ยอุ้ยระวังอู้ เลือดน้อยเลือดน้อย อุ้ยตอนตีที่เราตายโอ้แย่แล้วอู้ดีนะกินแอปเปิลทองทันน่ะ ถ้าไม่ถ้าผมไม่มีโล่เมื่อกี้ผมโดนตีตายไปแล้ว my god my god my god อืมอืมอืม อุ้ย อุ้ยโอ้ปั๊บปั๊บผมเหลือแค่สี่ โอ้โอ้โอ้อือ โอ้ยโอ้ย อือ เหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ใช่ไหม อ้าจามขวนทีนึงและ ฮึบปั๊บ เออ double click double click โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ เก็บแอปเปิลทองก่อนแอปเปิลทองแอปเปิลทอง โอ้เรื่องสู้ ผมจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีให้แก่ไอ้พวกโกเลมง่อยอ้า สักที ชนะ ใครผมชนะแล้ว ยกที่สาม มาเลยยกที่สามก็คงง่ายๆแหละมั้งตาที่สาม เริ่มได้ เอ็มยี่สิบตัวอย่างนั้นเหรอ ได้เวลานัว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 เลยนัวนัวนัวมาสินัวโย นัวโอ้ my god หุยหุย buff เหลือสามแย่แล้ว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 ไม่น่านัวเลยไม่น่านัวเลยอู้ เหลือสองหัวใจ เมื่อกี้เมื่อกี้เหลือสองหัวใจอ่ะโอ้โอ้ my god โอ้ยไม่น่านัวเลยไม่น่านัวเลยอืม โอ้สูดน้ำลายอ่า อ่า จะแพ้แล้วไม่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  อ่ะ โอ้ยโอ้มันก็ดีกระเด็นเหลือเกินพวกนี้ ดีไกลเหลือเกินโอ้ยโอ้ my god โอ้โอ้โอ้ โอ้โห my god อู้โลจะพังเลยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้โอ้ยโอ้ยแพ้ได้ไงวะ my god โอ้โห มัน ก็เก่งเกินตาที่สี่เริ่มได้ โอเค งั้นก็ ซัดนัวเลยละกันย่า ฮึบ หลบหลบหลบแล้วกินแอปเปิลทองแบบชิวๆแล้วก็ไปซัด แล้วก็ซัดนัวซัดนัวเลยซัดนัว ยังไงผมว่าชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ผมมีโล่ใหม่แล้ว แต่คราวนี้เกาะผมไม่ได้ enchant ผมว่าน่าจะแพ้ว่ะ แพ้กับชนะ น่าจะ น่าจะเปอร์เซ็นต์ไม่ต่างกันมั้ง ตอนเนี้ย โอ้โหเมื่อกี้แบบ combo มาก คือตีกันห้าตัวแต่ว่าโล่กันได้อะ อะไรวะเนี่ยอะไรบ้างเนี่ย โอ้ แย่แล้ว buff buff ผมน้อยละ โอ้ยตีรัวตีรัวดูเหมือนแบบ จะไม่ใช่วิธีที่ดีแล้วอะคือ โกเลมเยอะไปหมดเลยไม่คิด ฆ่าไม่ได้แม้แม้แต่สักตัวเลย ดูดิ อ้อมล้อมด้วยโกเลมอะโกเลมโกเลม เฮ้ยมันตัวตีตัวแน่ โอ้ย โอ้ยอืมอืมอืมเฮ้ยตายแน่ตายแน่อู้อู้หู เมื่อกี้ โอ้ เมื่อกี้ถ้าไม่หลบตายแน่ เฮ้ยตัวดีโดนเหรอ เออเออกินกินได้ไหมโอ้โห โอ้ยตาย แย่แล้ว โอ้ ผมจะแพ้ iron golem เหรอเนี่ย ยกที่ห้าเริ่มได้ เอาล่ะ แล้วก็รอบที่หกแต่ ก่อนจะเข้าชิงรอบที่หกผมจะบอกว่า ผมจะตัวเปล่าแล้วก็ไปสู้เลย โอ้ my god ใครมันจะไปสู้โกเลมหกสิบตัวกับ ไอ้นั่นได้วะ ตัวเปล่าก็ตัวเปล่า ชนะอยู่แล้ว ขนาดตัวไม่เปล่ายังยังแพ้เลย อันนี้ตัวเปล่าน่าจะ เรียบร้อย แพ้ และผู้ชนะคือโกเลมอันดับหนึ่งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม กดแชร์กดเอ่อคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับผมจะคอมเมนต์ด่าก็ได้ โอเค ที่สำคัญก็คือติดตามนะครับผมและ ผมแพ้โกเลมหกสิบตัว ห้าสิบตัวแล้วก็สี่สิบตัว แถมยังแพ้สามสิบตัวด้วย โอ้โห เออ อืม นั่นแหละ กดไลค์ด้วยนะครับผม